สวัสดีครับ Apple มีเซอร์ไพรส์เป็นข่าวใหญ่กันในวันนี้เลยครับ เพราะปลดล็อคทะลวงข้อจำกัดที่เคยมีมาของแอป Find My หรือค้นหาของฉันให้ทะลุขีดจำกัดไปเลยครับ โดยแจ้งว่า Apple มอบประสบการณ์ใหม่ในการค้นหาอุปกรณ์บริษัทอื่นด้วยเครือข่ายค้นหาของฉัน โปรแกรมเสริมเครือข่ายค้นหาของฉัน ช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดตามทรัพย์สินของตนเองได้ในแถบรายการใหม่ในแอปค้นหาของฉันครับ นั่นคือตอนนี้ Apple ไม่จำกัดว่าแอปค้นหาของฉันหรือ Find My จะใช้กับอุปกรณ์ของ Apple ได้เท่านั้น ไม่ได้จำกัดแค่ iPhone iPad Mac หรืออุปกรณ์อื่นๆแล้วครับ แต่เปิดกว้างให้บริษัทอื่นๆ สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้บริการนี้ได้ ทำให้ลูกค้าของบริษัทเหล่านั้น สามารถใช้แอปค้นหาของฉันในการค้นหา และติดตามสิ่งของที่มีความสำคัญต่อชีวิตของทุกคนได้แล้วนั่นเองครับ ไม่เพียงเท่านั้น Apple ยังบอกว่าผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Belkin Chipolo และ VanMoof ที่ทำงานร่วมกับแอปค้นหาของฉันได้ จะพร้อมวางจำหน่ายในต้นสัปดาห์หน้ากันเลยทีเดียวครับ เช่น จักรยานไฟฟ้ารุ่น เอส สาม และ เอ็กซ์ สาม ใหม่ล่าสุดจาก VanMoof Soundform Freedom หูฟังแบบ True Wireless จาก Belkin และ One อุปกรณ์ค้นหาสิ่งของจาก Chipolo โดยผู้ผลิตอุปกรณ์บริษัทอื่นจะสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี Ultra Wideband ในอุปกรณ์ Apple ที่มีชิป ยู วัน ในการสร้างประสบการณ์รับรู้ที่แม่นยำ และมีทิศทางที่แน่นอน เมื่ออยู่ในละแวกใกล้เคียงครับ โดยการทำงานนี้จะรองรับตั้งแต่ iOS สิบสี่จุดสาม ขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องเป็น iOS สิบสี่จุดห้า นะครับ โดยอุปกรณ์เสริมที่รองรับจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม MFi หรือ Made for iPhone ใช้งานได้กับแอปค้นหาของฉันของ Apple เพื่อเป็นการสื่อสารอย่างชัดเจนกับผู้ใช้ว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นสามารถใช้งานร่วมกับเครือข่ายค้นหาของฉัน และแอปค้นหาของฉันได้นั่นเองครับ จากนี้ไปเราคงได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆที่รองรับ และทำให้การค้นหาสิ่งของต่างๆของเราง่ายขึ้น และสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ถ้าผมได้อุปกรณ์อะไรที่รองรับคุณสมบัติใหม่ล่าสุดนี้มา จะรีบมารีวิวให้ชมกันเลยครับ เพื่อนๆสามารถติดตามกันได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ